ร้านข้าวแกงกะหรี่ที่ไปกินครั้งแรกแล้วต้องมีครั้งต่อๆไปแน่นอน ร้านได้รางวัลการันตีความอร่อยมามากมายเลยค่ะ ร้าน Santoku สาขาศาลายา บรรยากาศภายในร้านมีความเป็นญี่ปุ่นเลยนะคะ เลือกนั่งได้ทั้งโซนโต๊ะและโซนบาร์ special เมนูที่จะมีขายแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ข้าวหน้าแฮมเบอร์กหมูและซอสเดมิกา เสิร์ฟพร้อมกับซุปมิโซะ ข้าวแกงกะหรี่แฮมเบอร์กและซอสเดมิกา เสิร์ฟพร้อมกับเชดดาร์ชีสและซุปมิโซะ ข้าวแกงกะหรี่หมูบดทอดสไตล์ญี่ปุ่น เสิร์ฟพร้อมกับเชดดาร์ชีสและซุปมิโซะ โบนัสชอบเมนูนี้มากๆค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่หากินได้ยาก และ special เมนูสุดท้ายก็คือหมูบดชุบเกล็ดขนมปังทอดสไตล์ญี่ปุ่น เสิร์ฟพร้อมกับซอสทงคัตสึข้าวญี่ปุ่นและซุปมิโซะ ส่วนจานนี้เป็นเมนูขายดีของทางร้าน ข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่ทาท่าซอส ส่วนของทานเล่นก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าญี่ปุ่น เต้าหู้เย็น ทาโกะวาซาบิ สลัดซีซ่า หรือจะเป็นเกี๊ยวซ่าทอดสไตล์ญี่ปุ่น และอีกอย่างที่ชอบมากๆเลยก็คือผักดองและแตงกวาดองค่ะ อร่อยไม่เหมือนใครจริงๆ ลองแล้วจะติดใจ ทุกเมนูเสิร์ฟมาแบบจานใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่อิ่ม พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามม.มหิดลศาลายานะคะ